ละบ่มาละบ่ฮะเอาบักบัวติล่ะ ได้บ่ละเห็ด
แกง น้ำไม่ได้สอบ
ว่าสิไปกับยายทองอยู่มาเบิ่งสาวบุญพี่น้อง สาวบุญไปหาเห็ดเพิง ได้แตะหน่อไม้บ่บู๊หน่อไม้ใหญ่บู๊ บู๊หนอนี่แหม่
โอ้ยบ่บ่มีเอากลับ
ปาดบู๊งามครับนี่ล่ะหน่อไม้ป่าเนาะบู๊นอนเป็นตาซุปแซ่บแท้หอมตึงๆนี่นี่เนาะหอมหอมอู้หอมพี่น้อง
บัวจะมาหมดปลาหมดแล้วล่ะ
หอมคัก
บัวก่อนย้อนนั่นแล้วมันจะมาด้วยแล้ว
สวัสดีค่ะ วิถีอีสานบ้านยายปริกมื้อนี้บ่ได้ไป
จะไปเปียกไอ้จิ๋มมา
บ่ได้ไปป่าน้ำเพิ่นนะ
มาบัวโลก
ว่าสิไปน้ำเพิ่นอยู่มื้อเช้านี่เพิ่นน่ะมันไปก่อนก็เลย เปลี่ยนใจ
โอ้ยจิ๋มก็บอกกันนอนอยู่บุญนั่นละมา
เตี้ย <laughs> มันไปเบิ่งยายหน่อยกันฮะ
ทีนี้ก็อีพีเรียนไปตะกอนบุญ
เตี้ย
นั่นละมาอยู่
อ่า
เบิ่งบุญมาใหม่
บู๊หน่อไม้ใหญ่พี่น้อง
เบิ่งเห็นมันกว่าล่ะ
บู๊ หน่อไม้ใหญ่
แล้วทำไมกู
ปาดซ้ำกันกับกิมซุงเลย
เอ้
ปาดมึงมึงเห็ดเพิ่น
พูดแต่ละแต่ละดอก
ปาดเห็ดกระดอกไงเอาเฒ่าละตัวนี้เอาเพิ่นเฒ่าแล้ว
เออ แล้วเดี๋ยวไปชุดเห็ดปลาเนี่ยเรียโลกันหมดชุดหนึ่งก็หมดเลยเพราะว่าเราออกความกัน
เอ อ อ้วนซ้อนหน่อไม้พี่น้องบู๊ซ้อนหน่อไม้
เออ จะว่าคือพ่อทำไมขนาดไม่ติ๋มเอาหมู่บ้านไปครึ่งหนึ่งเลยนี่
ปาด
มันมันจับบ่ได้ก็เลยเอาอ่อนเสียมไปสาบน้ำนี่คือพ่อทำไมไม่เห็นทำไมสมบ่มีทำไมสม
หน่อไม้งาม
บู๊
มาจะไปแกงสู่กิน
ย อ่ะ
ไปไปยกไป
เออพอดีเลยได้กินแกงเห็ดมื้อนี้พี่น้องพอดีค่ะ
ไปไปไป
แกงใส่หน่อไม้
กินข้าวน้ำกันปาดอู้ซ้อนหน่อไม้เนาะนี่
อืม
<laughs> ปาด
ลี่ ไอ้ลี่บ่เห็นสิได้เมื่อวานกันไอ้ลี่เห็นเมื่อวานเนี่ยมันเอาแล้ว
เตี้ย เอาไปหม่องเก่านี่แม่นบ่
เออกันมองเก่านี่สิเป็นมองเอ้ย
อืม พี่น้อง
ระเบิดระเบิด
<laughs> อู้ซ้อน
เนี่ยกำลังไปจะบ่อืม
เออ <laughs> ซ้อนหน่อไม้เนาะเวลาว่าสิไปก็ย้ายท้องว่าสิขี่รถไปก็ย้ายท้องอยู่เด้บาดนี้พอดียายนางเพิ่นมาสวนยายท้องไปเห็นคนไปทางพี่ก็เลยให้เพิ่นไปนำกัน
บางที่โปงบ่
เออ
อืม
ก็เลยเพิ่นไปนำกันยายนางบ่มีหมู่ก็เลยบ่ไป
มีตีสวนไปว่าไปกินผอบ้านมาลีอยู่ว่าเราได้จะสองโลบ่ว่าซั่น
ไปบ่ไปบ่ไปเนี่ย
มื้ออื่นพุ่นบ่
พาไปเออโอเคมื้ออื่นไปเก็บเห็ดปอพี่น้องไป
แม่นบ่บอกนั่นคือว่าสิไปย่างทะเบียนบ้านบ่มาจักไปจ้อย
แน่ <laughs> ไปเก็บเห็ดก่อน
ทะเบียนบ้านคือมึงอยู่นำเขานั่นล่ะมึงไปเกี่ยวมันสุดแล้วบ่
คลิปนี้แค่นี้นะคะ เอาอีหยังล่ะนี่ โอ้ย <laughs> คอยตัวนี้แค่นี้นะคะ พี่น้องเอาหน่อไม้มาฝากหน่อไม้จังซี่ซุปแซ่บเนาะหน่อไม้บ้าน
เออว่าสิต้มไปแต่สุก
หน่อไม้บ้านพี่น้องจ้ะ
วันนั้นก็สิเฮ็ดน้ำไม่ส้ม
สวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่
แล้วเนาะซุปบ่ซุปยามใดแซ่บ
<laughs> คนขยัน
ทำไม